และนักวิชาการของพรรคพลังประชารัฐทำการศึกษาเชิงลึกนะครับ เพื่อที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะรักษาไว้ ซึ่งผืนแผ่นดินไทย เราจะไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินไทยเพื่อประโยชน์ของคนหนึ่งคนใดอีกต่อไป นะครับ
พรรคพลังประชารัฐลั่นเราต้องศึกษาและยกเลิก MOU เราจะไม่เสียดินแดนนะให้กับใครอีกแล้วว่างั้น ก็คือ ก็สงสัยจะมีอยู่พรรคเดียวนะฮะที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้เพราะเขาเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมพลังประชารัฐพรรคลุงป้อมเนี่ย นะส่วนพรรคอื่นก็ ดูทรง ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะ ก็ต้องน้ำท่วมปากนะพรรคอื่นเนี่ย เอาก็ยังมีความหวังนะยังมีความหวังมีพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวเลยไอ้พรรคประชาชนพม่าที่ก็เงียบกริบ ไม่ได้มีการออกมาพูดไม่ได้มีการออกมาอะไรทั้งนั้น นะ นะ เนี่ย ก็ออกมานะอ่านพระบรมราชโองการด้วยนะเอาบรมราชโองการมาอ่าน นะว่านะ บริเวณไหล่ทวีปนี่คือของประเทศไทย นะเนี่ยบริเวณไหล่ทวีปเนี่ยมีแผนที่อยู่เนี่ยนะไม่ใช่ว่าลากไปเกาะกูดแล้วเว้นเกาะกูดไว้แล้วลากไปทางทะเลเป็นเส้นแบ่ง อะไรเป็นพื้นที่ทับซ้อนอะไร นะอย่างที่ไอ้ทักษิณบอก เนี่ยฮะเนี่ยเอาลุงป้อมเป็นนายกเลย <laughs> นะ นี่ถ้าไม่ได้แยกออกมาแกคงไม่พูดเรื่องนี้ป่ะ นะครับแต่อย่างน้อยก็พูดนะ ส่วนพรรคอื่นก็พูดอยู่เหมือนกันนะพรรคอื่นก็พูดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ค่อยจะ อะไรมากมาย นะลุงพีก็แกก็พูดนะลุงพีแกก็พูดเดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดลุงพีแกก็บอกว่าผมไม่ยอมให้ยกผืนแผ่นดินไทยให้ใครแน่นอน นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็รอดูฮะรอดูว่าไอ้ที่ทักษิณมันบอกว่าห้าแบ่งกัน50-50เนี่ยนะ มันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนเขาพระวิหารไหม สุดท้ายนะครับ ก็เสียดินแดนให้เขา ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ จะเสียดินแดนไหม จะแบ่งกัน50-50อย่างที่ไอ้ทักษิณบอกไหม นะแต่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่โอ้โหคนไทยไม่ยอมแน่ๆแหละถ้าเกิดว่าต้องเสีย50-50นะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องนี้ยอมไม่ได้เด็ดขาด เขาพระวิหารเราก็เสียไปแล้วอันนั้นยังพอก้อมแก้ม นะไอ้นั่นมันยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรทรัพยากรอะไรให้อะไรมากมาย แต่นี่มันทางทะเลครับมันโอ้โหเรียกว่าแบ่งทะเลเลยอ่ะ อันนี้ยอมไม่ได้อันนี้ยอมไม่ได้จริงๆนะถ้าเกิดว่ามีการจะแบ่งกัน 50-50 เมื่อไหร่กันแล้วก็ นะแอดมินพร้อมเสมอครับพร้อมที่จะ ลงถนนแน่นอนนะเดี๋ยวจะหนีลูกไปเลย นะเดี๋ยวส่งลูกเสร็จ เดี๋ยวจะไปชุมนุมเลย นะ โอ้ยอมไม่ได้จริงๆนะผู้ชม นะ ไอ้เขาวิหารเนี่ยเอาไปเถอะนะอยากได้ก็เอาไปไอ้ตัวปราสาทนั่นน่ะ นะแต่นี่ทางทะเลท่านผู้ชมโอ้โห แอดถามว่าคนไทยส่วนมากก็คงจะไม่ยอมนะท่านผู้ชมยอมไหมล่ะ มีแต่ไอ้ทักษิณนั่นเดียวแต่ที่บอกจะแบ่งกัน 50-50 อ่ะ มีมันอยู่คนเดียวอ่ะ คนอื่นก็ไม่ยอมด้วยหรอก นะมันสนิทกับฮุนเซนขนาดนั้น มันพูดมาได้ยังไงว่าแบ่งกัน 50-50 นะ ไอ้พวกแสดงก็หัดรักชาติรักบ้านรักเมืองบ้างสิวะ นะหัดข้างชาติบ้างดิ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ